สวัสดีครับ สวัสดีครับ พวกเราเยาวชนบ้านเมืองรวงวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปสำรวจป่าชุมชนของเราครับ
เมืองรวง
ป่าชุมชนของเรามีทั้งหมดกี่ไร่
หลายไร่
หลายไร่
อะไรไม่รู้
มีทั้งหมด 850 กว่าไร่ครับ แล้วก็ที่ป่าชุมชนของเรานี้ก็จะประกอบด้วย มีถ้ำมีป่าหมู่บ้านมีพุทธรูปต่างๆ
พระพุทธรูป
แล้วก็มีสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ
ใช่
แต่ข้างหลังนี้จะเป็นถ้ำครับ แล้วก็ประดิษฐานของพระพุทธมิ่งโมลีเนาะ
สีแม่กร
สีไว้ก่อน ซึ่ง ประจำทุกปีก็จะมีเทศกาลในการ
ปลูกป่า
ปลูกป่า
ป่า
โดย มีการเขาเรียกว่าทำบุญป่าเนาะ
ครับ
ทุกๆปีในเดือน9เปงครับ
ป่า
แล้วก็ ในเดือน9เปงเขาก็จะมาทำบุญ ตอนเช้าตอนบ่ายเราก็ไปปลูกป่า
ไปปลูกป่ากันข้างหลัง
เนาะ
อยากกินข้าวด้วยกัน
ถ้ำ
แต่ในถ้ำนี้ในถ้ำของเราข้างหลังนี้แต่ก่อนนี้เราสามารถเข้าไปได้ไหมเคยเข้าไหม
เคย
เคยเหรอ
เคย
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 แต่ขณะนี้
เคยเหรอ
เคย
แต่ขณะนี้เขาปิดลงไปเพราะว่าที่จริงก็เข้าได้อยู่แต่ว่ามันมีสัตว์หรือว่าสัตว์อะไรที่อันตรายที่ มัน
อยู่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำที่มัน
ทำร้ายเราได้เช่นงูพิษอะไรต่างๆตะขาบอะไรต่างๆ
ค้างคาวอะไรเนี่ยแต่ก็เขาเอามูลของค้างคาวนะ
ไปทำปุ๋ย
เวลามันมามันมีกองใหญ่ๆอ่ะเขาก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยแต่ทุกปีเขาก็เข้าไปเอา
มันมีเยอะ ทำปุ๋ย เข้าไปกันได้อยู่ แต่ ก่อนอื่นเราจะต้องไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนการเข้าป่านะครับ
ก็ คนออก
ใช่ครับ
ไปเลยครับ
เสร็จกันยัง
เสร็จแล้ว
แล้วพร้อมเสร็จแล้วเราก็
ครับ
หน้าห้อนเนี่ยเพราะว่า ไฟป่าจะมา
ลุกลาม
แบบ
เว้ยมาก
จะมาเร็วแล้วก็เราก็เลยทำเป็นแนวกั้นไฟไว้ ถ้ามาตั้งเพศก็จะมาเกิดเจ้า
แล้วก็ตั้งนี้ที่ถูกไหม้ก็จะ ทำให้พืชพันธุ์
นี้ หมุนมีการหมุนเวียนกันนะเนาะ
มีการหมุนเวียน
เปลี่ยนแปลงไป
หมุนเวียนของแล้วก็จะมีพืชพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นแถม
มี อุดมสมบูรณ์ต่อไป
และแนวกั้นไฟนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำให้น้ำไหลลงไป
ในฤดูฝน
ในฤดูฝน
สู่ห้วยจะได้ในฤดูฝน
เป็นน้ำนางห้วยไหลลงไป
จากตีสูงลง
ห้วยได้
ที่ตาม
ตีต่ำแล้ว
เพราะว่าบะ
เพื่อจะมีน้ำ
อันเวลาหน้ามันอุ้มตัวกันหน้าก็ทำให้ดินสไลด์ลงมาไหมเนาะ
ทำให้ดินถล่มได้
ทำให้มันเสียหายได้อย่างเนี้ย
มีการลดการกัดเซาะของดินนะครับ
ลดการพังทลายไป
เจอแล้วปะ
ไปเราไปที่อื่นกันต่อแล้วครับ
ไป ที่อื่นต่อครับ
เราขึ้นไปข้างบนต่อครับ
ไปที่เพจหินลายกันนะครับตามมากันเลยครับ
ไปเซ็ง
ตีนี่นะเจ้าก็จะเป็น
ดอย
ดอยที่มีชื่อว่าแพะหินลายเจ้า
ดอยตรงนี้ก็จะเป็นปลาเต็งรังเนาะหรือว่าปลาแดงที่เขาห้องเป็นภาษากลางนะครับ
แล้วก็จะมีพืชพันธุ์นะครับเครื่องเช่นสมุนไพรแล้วก็มีเห็ดตัวเห็ดนะครับตรงนี้
มีสัตว์อย่างนี้ครับมีสัตว์บางชนิดก็อาศัยอยู่แถวนี้ตัวเอง
แต่ว่าวันนี้เขาจะมาสำรวจป่าอย่างเดียวนะเจ้าเพราะว่าเขาจะมาซ่อเห็ดตัวเองเพราะว่าที่นี่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งเห็ดแดงชุกซุ้มเจ้า
แรงเห็ด
เจ้า
แล้วก็
ไปกันเลย
เด็ดเอายาวไหมอ่ะ
ยาวละ
เอาว่าเป็นมายาลาบแม่ที่มายาลาบเนาะสรรพคุณเนี่ยนะ
ธรรมชาติ
ยาย นี่ครับเอาปลาสมุนไพรหนึ่งชนิดครับ
อันนี้
เขาห้องว่าพื้นบ้าน
สมุนไพรหนึ่งชนิด
ไปเด้อ
อันนี้ของว่ายาจีหยอก
ยาที่ยอดเป็นกำเมือง
มันสามารถขับ
ยายายเผาทำให้มีสรรพคุณในการขับปัสสาวะนะครับหนอนเนี่ยจี้หยอบจี้หยอบได้ครับ
เวลาจี้มันก็จะ
มันก็จะฮุบไว้อะครับ
แล้วภาษากลางเขาว่าไงนะ
ย่ายายเผาครับ
อ๋อไม่ใช่มายาลาบเหรอ
ไม่ใช่ครับมายาลาบจะเป็นอีกแบบครับ จะมีดอกสีเหลืองด้วย
อ๋อตอนนี้มันย่อไปแล้วเนาะ
ครับ
ครับเฮ้ย
อันนี้เป็นต้นเปาครับ เป็นไม้สำหรับไปทำ
สร้างเสาบ้าน
เป็นเสาบ้านเอาไปทำบ้านเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมใช้เพราะว่าส่วนมากเขาจะใช้เป็นปูนซีเมนต์แทนเนาะเพราะมันคงทนกว่าครับ ไหน
นี่นะหญ้าสาบเสือนี้ จะเอามาเด็ดใบมาขยี้ขยี้แล้วก็โปะแผลไว้สมานแผลจะทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับ
อ๋อ
อ๋อรากมันนี่นะ ก็จะแบบว่า
แก้พิษ
ขับสารพิษออกจากร่างกายได้ได้เป็นอย่างดีเลย
เงามันเนาะ
เงามันเนี่ยหากมันหากมันแล้วนะครับ
ก็แบบกินแบบนี่โอ้
โอ้ยเฮ็ด
นี่คือเห็ดแดงนะครับ นี่
คือปลาเฮด
ปลาเห็ดแดงนะครับ
เห็ดแดงนี่เอาไปทำอะไรกินนะครับ
ต้มได้ครับนึ่งได้ครับ
เอาไปต้มเอาไปนึ่งเอาไปแกงไอ้เนาะเอาไปจ้ำจิ้มน้ำพริกคา
แล้วเขาขายยังไงอ่ะ ถ้าเกิดไปขาย
กิโลมันเป็นกิโลร้อยกว่าบาทนะครับ
มันแพงอยู่นะ
แพงอยู่
แปลงมาแปลงอยู่อะ
ทำไมอ่ะหายากอีก
เข้ามาหายาก
แสดงว่าตอนนี้มีก็ต่ำนี้ต้องมีแหงนอนเลย
ตีไซ
ขาว
นั่น ร่างกายเนาะ
เพิงมุงบ้านนะครับ
เป็นเพิงมุงบ้านหรือว่าส่วนมากเขาจะใส่ใบเป็นเพิงแล้วก็เอาไปไหว้ตีปอยหลวงอย่างปรำพิธีเอาเนี่ยเพราะว่าเป็นรถการใส่อย่างกับพวกนั้นตีกระสอบใช้พลาสติกกับเนี่ย
ลดการใช้
แล้ว ทางตอนโบราณตอนในอดีตก่อนแต่ใจนี่สร้างบ้านเป็นหลังคาครับ
แล้วก็ เอาใบมันเป็นนั่นแหละที่เขาอาหารตัวเอง
อ๋อที่เขาอาหารตัวเอง
นี่นะ
แปลว่าต้องใส่ใบตี
นุ่มๆหน่อย
บัใจแก่ อ่อนๆนี่เนาะ
และยังใช้เป็นภาชนะแทน จานแทนถ้วยในอดีตนะครับจะใช้เป็นภาชนะแทน
แต่ก่อนไปยืนไว้แค่ภาชนะ
ไม่กอ
กอมน
อ๋อไม่กอมน
กอมน
เอาไว้ทำฟืนแปลว่าทำฟืนสูงไฟอย่าครับ
เพื่อจะมาเก็บกันในหน้าหนาวเนาะไม่นี่ เพื่อไป
ทำฟืนทำฟืนต้มอาหารทำความอบอุ่นให้แก่ร่างกายครับ
โอ้เฮ็ด
นี่ อันนี้เฮ็ดกินมาได้นะครับ เพราะว่ากินแล้วพี่น้องจะมาหลายนะครับ เฮ็ดเป็นเฮ็ดนี่จะแข็งๆหน่อย เนี่ยครับเฮ็ดเปลือง นี่เฮ็ดกินมาได้ครับ
นี่เราพบไม้แงะครับ ต้นแงะมันจะมีเอาไปสร้างบ้านเหมือนกันเหมือนกับไม้เปาครับเนี่ยเนาะ เอาไปเลื่อย เอาไป
แต่ตอนนี้มันต้นเล็กอยู่แล้วก็มีหายากนะครับก็เลยอนุรักษ์ไว้เพื่อให้ลูกหลานมาเห็นอย่างเช่นเขาไปตอนนี้ครับ
สาเหตุที่ในอดีตที่ใช้ไม้แงะหรือไม้เปาครับ ถึงไม้แงะไม้เปาจะมาแข็งแรงเขาไม่ซัก แต่ว่าจะกันปวกกันอย่างได้พอสมควรนะครับ ถึงจะเขาไม่ซักก็ตาม
ที่เหลือง
ไป
เมื่อกี้เราพบเห็ดเหลืองตอนที่เราพบไม่แงะ
คือเห็ดคืออันนี้
หญ้า
อันนี้คือหญ้ายังสมุทรค่ะ
แล้วมันยังไงครับ
คือสรรพคุณก็คือ
มากินได้
มันรับประทานได้ค่ะ มีรสเปรี้ยว แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
ประโยชน์อะไร ประโยชน์อะไรไม่รู้ครับ
คือกินได้นั่นเอง
บ้านเมืองเขาก็จะนำมาประกอบแทนมะขามอะไรเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันมีรสชาติเปรี้ยวครับ
ผลอ่อนของมันนะคะ
ครับส่วนดอกของมันตรงนี้
ให้ต่อไปปี เคยสั่งต้อยเลยอ่ะ
ก่อนจะอนุรักษ์นะครับ ดอยนี่มีเห็ดเยอะขนาด แต่ว่าพอช่วงที่เขาตัดไม้ทำลายป่านะครับ เห็ดกลับหายไป หลังจากปีประกาศเป็นพื้นที่อนุรักษ์หรือว่าพื้นที่ที่สงวนไว้ เห็ดก็กลับมาอย่างเดิม และชาวบ้านส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็มันมีใครทำลายป่าส่วนนี้แล้ว เพราะว่า เป็นป่าที่ให้อาหารแก่ชาวบ้าน ชาวบ้านส่วนใหญ่สันนิษฐานว่าเห็ดส่วนใหญ่ที่เกิดจากดอยนี่เกิดจาก